หลากหลายเมนูที่ต๋องริมทาง วัตถุดิบระดับภัตตาคารที่ราคาจับต้องได้ มีให้เลือกมากมายหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นกุ้งผัดพริกขี้หนูสวน หรือว่าจะเป็นไข่ข้นทะเลรวมมิตรที่ใครๆมาต๋องก็ต้องฮิตแล้วสั่งกัน เพราะว่าจะได้กุ้งหมึกหอยตัวโตๆ ทุกจานเราเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพทั้งหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูกรอบก็น่ากิน
นั้น
แต่ถ้าเลือกไม่ถูกชอบกินทั้งเนื้อและกินหมูก็ต้องแนะนำเมนูนี้เลย
กะเพราสองเซียน
เนื้อเปื่อยของเราจะเปื่อยสู้ฟันนิดแล้วก็หมูกรอบในเมนูเดียวกันที่ชอบรสจัดถึงพริกถึงเครื่องก็ต้องแนะนำเมนูนี้เลยฉ่าทะเลที่โคตรเผ็ดโคตรแซ่บต้องเมนูนี้ทุกๆจานที่พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าเราลวกของสดใหม่เพื่อทำให้ลูกค้าจานต่อจานไปเลยหมูกรอบของเราก็จะทอดใหม่วันต่อวันบอกเลยว่ามีขายเป็นขีดแล้วนะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าเข้ากันแต่สำหรับสายแซ่บก็แนะนำเมนูนี้เลยกับน้ำยำสุดลับของทางร้านส่วนหอยนางรมของร้านเราใช้หอยนางรมตัวใหญ่ๆโตๆเท่านั้นล่อนล่อนล่อนกระดกเป็นไงล่ะน่ากินไหมล่ะปลากระพงของร้านเราก็แซ่บไม่แพ้กันเห็นน้ำใสๆแบบเนี้ยแซ่บจัดจ้านแน่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบทานอาหารริมทางแต่วัตถุดิบระดับภัตตาคารในราคาที่จับต้องได้ราคาสบายกระเป๋ากินอิ่มกันทั้งครอบครัวมีเมนูให้เลือกสรรมากกว่าหนึ่งร้อยเมนูใครจะชอบทานแบบไหนสามารถเลือกได้เลยที่ต๋องริมทางขอรับรองเลยว่าฝากท้องไว้ที่ร้านต๋องคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ต๋องริมทางสะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยกับต๋องริมทางทั้งสามสาขา
แล้ว แต่สำหรับใคร ผัด ทุก ส่วน ขอ เสิร์ฟ แต่สำหรับสาย อ้ ต้มยำ นอน หิว